Dan Sabrina kita
สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้พบกับผมอีกแล้วนะครับชาวสวนทันโตนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม ดอกกล้วยไม้ครับผมแบบเช่นเคยครับผม มาชมแบบใกล้ชิดนะครับผม เพื่อนๆช่อนี้กำลังแตกอย่างงามเลยครับ เห็นแล้วสวยครับผม ผมก็เลย ให้เพื่อนๆได้ชมไปด้วยกันนะครับ
Syahadah tu kita berehat sebentar.
ครับช่อนี้เพิ่งแตกใหม่เลยครับเพื่อนๆสวยงามมากเลยครับผม
Siap ni kita kita masuk di pavilion untuk
นะฮะ ใบหนาตึ๊บเลยครับเพื่อนๆ ครับแตกยังไม่หมดเลยครับ ช่วงปลายๆยังเหลืออยู่ครับเพื่อนๆ นี่ เห็นแล้ว เย็นตาสบายใจเลยครับ ช่วงปลายนะครับผม นี่กิ่งมันก็ จะยาวต่ออีกนะครับผม ยังยาวไม่สุด
Syahadah bagi pelajar duduk sebelah ni semua.
ส่วนต้นนี้ดอกนี้ก็คราวฤาษีครับ ยังมีนกด้วยนะฮะ นกดำฮะ อันนี้คราวฤาษีเพิ่งจับมาใหม่เลยครับ เพิ่งได้อาทิตย์เดียวเองครับผม นี่ครับเพื่อนๆสวยไหมครับ นี่ ก็สวัสดีวันเสาร์นะครับผม ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคน มีความสุขนะครับผม นี่ส่วนอันนี้จะเป็นสีส้มครับเพื่อนๆ นี่สีส้มนะครับ ช่อไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะ ครับดูครับผมมันก็กำลังเริ่มจะแตก
Haji Ahmad.
ครับส่วนช่อนี้ก็ดอกใกล้จะหมดแล้วนะ อยู่ได้ประมาณ เกือบเดือนเหมือนกันครับผมแต่ละช่อนะ ส่วนช่อนี้เพิ่งร่วงไปครับผม
Seterusnya
แล้วก็
Binti
ยังมีช่อใหม่ที่กำลังจะออกมานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมดอกกล้วยไม้เช่นเคยนะครับผม มาชมความงามของดอกกล้วยไม้นะครับ ครับอย่าเพิ่งเบื่อผมนะครับผม เดี๋ยวผมจะ อัปเดตดอกไม้สวยๆให้เพื่อนๆได้ชม